วันนี้แม่บ้านมีสูตรน้ำส้มตำปลาร้ามาฝากค่ะ สะดวกและง่าย ตำกี่ครั้งก็อร่อยเหมือนเดิม จะทำกินหรือทำขายก็จัดไปเลย วัตถุดิบและส่วนผสมแม่บ้านสรุปไว้ให้ตามที่ขึ้นหน้าจอนะคะ ใช้น้ำปลาร้าสำเร็จรูปยี่ห้อไหนก็ได้ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บได้หมดเลยค่ะ น้ำมะขามเปียกแม่บ้านใช้ไปทั้งหมด 150 ml น้ำตาลโตนดแม่บ้านใช้ไปทั้งหมด 60 กรัมนะคะ ในคลิปอาจจะดูเหมือนไม่ถึง แม่บ้านสรุปไว้ให้แล้วนะคะ ปรุงและชิมปรับเพิ่มลดได้ค่ะ เพราะน้ำปลาร้า น้ำตาล น้ำมะขามแต่ละบ้านแต่ละยี่ห้อมีความเค็มเปรี้ยวหวานไม่เหมือนกันค่ะ ชิมดูให้ออกเค็มเปรี้ยวหวานตามค่ะ ส้มตำปลาร้าเราจะไม่ทานหวาน ปล่อยให้เดือดสักพัก เสร็จแล้วปิดไฟพักไว้ให้เย็นค่ะ พอน้ำส้มตำปลาร้าของเราเย็นแล้วนะคะ เราก็มาเทใส่ขวด จะมีขวดแบบไหนก็จัดไปเลยค่ะ ขวดเล็กขวดใหญ่ เวลาใช้สะดวกมากๆค่ะ ใส่ตู้เย็นเอาไว้ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องส้มตำกันค่ะ เครื่องส้มตำปลาร้าค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้พริกแดงจินดา พริกแห้ง ชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากจัดไป แล้วก็กระเทียม ตำให้พอหยาบๆพอ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยใส่มะเขือเทศลงไป มะเขือเทศใครจะใช้มะเขือเทศแบบนี้หรือว่ามะเขือเทศสีดาก็ได้ค่ะ น้ำลายแตกเลยนะคะ น้ำปลาร้า 2 ทัพพี 1 ทัพพีครึ่ง จัดไปค่ะ มะเขือฝานไปตามชอบเลยนะคะ มะกอกค่ะ มะกอกสำหรับใส่ส้มตำค่ะ บางตลาดก็จะมีขายเป็นชุด มีมะกอก มีมะเขือ มีมะนาว มีพริก จัดให้เราพร้อมค่ะ เขาเรียกว่าชุดส้มตำค่ะ มะนาวใส่พอหอมๆ เพราะว่าในน้ำส้มตำปลาร้าสำเร็จรูปของแม่บ้าน มีน้ำมะขามเปียกอยู่แล้ว เปรี้ยวแล้วค่ะ มะนาวใช้เพียงกลิ่นค่ะ ตำไปน้ำลายแตกไปค่ะ น่ากินสุดๆ ใส่มะละกอลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องตำแรง มะละกอจะได้กรอบ เสร็จเรียบร้อย น่ากินสุดๆ ตักใส่จาน น้ำลายแตกอีกรอบค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน กลืนน้ำลายนะคะ แซ่บมาก ข้าวเหนียวจิ้มลงไปค่ะ นัวๆ แซ่บสุดๆค่ะ อร่อยจนหยุดไม่ได้ค่ะ ไก่ย่างก็ต้องมาค่ะ มีน้ำส้มตำปลาร้าของเราติดครัวไว้นะคะ จะทำกินหรือว่าทำขายก็จัดไปค่ะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ